สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรีวิวของทางร้าน TUM Auto Shop นะคะ วันนี้มาชมชุดแต่ง MU-X สองพันยี่สิบเอ็ด นอกสถานที่กันนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โคราชเลยนะคะพี่ๆสำหรับชุดนี้นะคะ ชุดแต่งของเขาก็จะมีรอบคันทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะคะ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สปอยเลอร์ คาดเอว แล้วก็ตัวครอบกระจังด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานแต่ละชิ้นกันเลยนะคะพี่ๆ ตัวที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นสเกิร์ตหน้านะคะ เป็นงานแบรนด์ของ Vazooma-X แท้เลยนะคะพี่ๆ งานสีระบบ ทู เค นะคะ ติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพนะคะ ติดตั้งโดยกาว สาม เอ็ม แท้ยางรองสเกิร์ตแท้นะคะ อ่า ส่วนนี้จะเป็นครอบกระจังค่ะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสเกิร์ตข้างค่ะ ส่วนตัว Vazooma-X จะเป็นสเกิร์ตนะคะ ไม่เกะกะในการขึ้นลงนะคะ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ สเกิร์ตหลัง สไตล์ใบไม้ท่อแบบนี้นะคะ ใบไม้ลอกสวยๆเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นคาดเอวนะคะ นี่ Vazooma-X ตรงนี้เลยค่ะ จบท้ายด้วยสปอยเลอร์ค่ะ สีขาวมุกตามตัวรถนะคะ สวยๆเลย นี่เราไปดูรอบคันกันเลย อ่า อันนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ สเกิร์ตข้างค่ะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม ค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ สวัสดีค่ะ